สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องขึ้นเขาเด้อจ้า พามาเลาะเบิง หาแนวอยากได้กินพี่น้องเพื่อได้เฮ็ด หลงเฮ็ดหยังมันแก่แน่แล้วล่ะจ้ะแต่ก็กินได้อยู่ พามาเลาะเบิงเฮ็ดเพาะเฮ็ดหยังนะจ้ะ ขึ้นมา กะ ถ้ากะขึ้นมาฮอดจ้ะ เคลียร์ได้ นิดหน่อยแล้ว หาเขี่ยไปพี่น้องพ่อได้ไปต้ม หล่นซ้ำ ก็แก่แน่ละพี่น้องแต่ก็กินได้คือเก่าละจ้ะ คนหมักเนาะ หากินไปพี่น้องเอ้ยพอได้พ่อพอได้ซื้อ เลาะเขี่ยไปน้ำขี้เดนนี่แหละจ้ะ เพื่อเห็นเพื่อหลง อยู่บ้านก็ใช้แต่เงินเนาะ ซื้ออย่างเดียว เลาะเคลียร์น้ำขี้เดนเขาจะพี่น้อง ยังพอได้อยู่หม่องละเม็ดสองเม็ดเลยจ้ะ ก็ได้มาน้อยหนึ่งจ้ะ ลูกสมุนก็มาน้ำเบิดมือนี่ก็ได้พี่น้องเลย เขาก็เคลียร์ไว้หมุนคักอีเด้ ย่างน้ำขี้เดนก็เอา สิมานประมาณ ได้มากำมือหนึ่งแล้วล่ะนี่จ้ะนี่ เคลียร์ไปก่อนเนาะจ้ะ ก็ เจออยู่ด้วยพี่น้องหมองละเม็ดสองเม็ดอยู่ด้วยละจ้ะ หมองก็เกี่ยวมันแก่อยู่จ้ะแต่แก่ก็พอพอกินได้อยู่พี่น้องต้มก็กินได้อยู่ ก็มันมักเฮ็ดแก่เพราะมันมันดีจ้ะ ก็ได้ลายอยู่ด้วยละจ้ะ หม่อนเดียว หม่อนเดียวก็ได้เป็นกำอยู่ด้วยละพี่น้อง มันก็เขี่ยบดถึงเนาะ เขี่ยไปมันนี่มาแต่กับหมาจ้ะ หมู่กับพี่สาวอันที่ว่าสิมานำกันเพิ่นพอดีติดติด ใจไอ้เร่งเอาลอตเตอรี่ออกให้หมดจ้ะ ก็เลยบ่ได้มานำกัน พอเรื่อยอยู่ได้ละจ้ะ ปล่อยเขี่ยเล่นไปนี่แล้วพี่น้องผู้เดียว มาผู้เดียว ลูกน้องมานำแค่นั้นแหละ ได้อีหลอกงามมาต้นหนึ่ง น้องเทียเล่นๆไป บางทีก็หลายเม็ดอยู่เด้ เนี่ยกระเด็นไปใส่ละ กระเด็นแล้วก็คือหินนะหาบ่ค่อยเห็น มันก็เขี่ยบ่เข้าเขี่ยบ่ถึง เฮ็ดหล่น เดี๋ยวเขี่ยเจอจังวะ เก็บเอามาละขี้นกจ้ะพี่น้องลงมาจากเขาแล้วมันบ่ได้ เก็บเอามาละ ละขี้นกไปจิ้มกินกระป่นปลาทูนะจ๊ะ หาก่อน จะดงมะละเด้อพี่น้อง ยอดก็เยอะเยอะ แล้วก็บ่มักกินยอดเด้ มักกินลูกมันจ้ะ นี่บอกว่าเห็นแต่ยอดอะ เพิ่งได้สองลูกเองนะพี่น้อง จักลูกมันอยู่ใส่ ที่มักกินลูกมัน ยอดนะเยอะๆด้วยพี่น้องงามงาม แต่มักกินลูกมันก็ หาเอาลูกมัน นี่นะ เห็นไหม ที่บ่ได้สองหน่วยลูกเลย ดิ เขียวพร้อมเนาะมันหาบ่ค่อยเห็นเด้อจ้ะ ลูกมันบ่ค่อยมีก็เลยเก็บเอายอดนะพี่น้อง ซื้อกบมาออมกันนะเดี๋ยวกลับเข้าไปนี่ไปตลาดนัด หาซื้อกบมาออม เยอะอยู่จ้ะ แต่ดงยอดมะละมะละอยู่ในป่านะคะพี่น้องมะละบ่ได้แม่นมะละปลูกเด้อค่ะ มะละมันขึ้นเองตามธรรมชาติจ้ะเนี่ย มะละขี้นกอยู่ในป่าปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง ของแท้เลย มากมากก็จะหมักมาไอ้ลูกมันมากกว่าเด้อจ้ะ ลูกน้องก็เมื่อยเลยอยากรับแล้ว นี่แต่ดงมะละเบิ่งเนี่ย ที่เก็บเก็บนี่แม่นบ่ได้จะย้อนแสงได้ งามคัก สะอ่อน อยู่ในป่า ผักป่าของแท้ จักนิดจักหน่อยก็พอแล้ว ดึงทื่นไปเบิดนี่ได้นี่ ได้หลายแล้วเด้อจ้ะ ก็พอแล้ว งามโอ้ยหกหมดแล้ว มือข้างเดียวเนาะจ้ะ ข้างหนึ่งก็ถือโอ้ย กล้องสิหลุดมือข้างหนึ่งก็ถือกล้องนะจ้ะ หมักลูกมันนะเคยหมักกินลูกมันจ้ะ มันมันออกมันมันดีมันบกขม มันบกเหม็นเขียวพร้อม หลายคักปะเอาสัมพ่อได้กินได้พี่น้อง เวลามาหาเราไม่ย่างก็เห็นก็จังเอาไปอีกถ้าอยากกินเลยจ้ะ หลายแล้วเด้ ไปกลับบ้านกันจ้ะ พาพี่น้องมาฮอดรถแล้วจ้ะ กำมันซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันแรงแล้วจ้ะ ได้หน่อไม้เดี๋ยวไปแกงใส่เห็ดเพาะจังหน่อย ลอกกับมือหนึ่ง บ่ได้ขึ้นสูง นี่แหละจ้าผลงานที่ได้มาฝากแล้วจ้า เนี่ย ไปพี่น้องกลับบ้านแล้วจ้าลูกสมุนจากเมื่อบ้านแล้วพุ่นนะจ้า พุ่นเมื่อยแล้วพุ่น พุ่น แอบสุกอยู่พุ่นนะไปเป่าตังออกมาลูกไป ไปขึ้นรถเร็วไป รถพ่วงข้างนี่ก็มาไว้บรรทุกหมาจ้ะ ไปป่า <laughs> ลาพี่ลาน้องเด้อจ้าฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าไนท์channel ค่ะ